สวัสดีครับนะทุกท่านครับนะวันนี้เรา นะมีหมายกำหนดการนะฮะวันนี้ไปที่ ชลบุรีนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เมื่อวานมีการเปิด สะพานกระจกที่วัดเขาตะแบก ไปทางไหนอะ ซ้ายบ่
เลี้ยวซ้ายที่ถนนมาบบอนเขาขะแบก
ที่วัดเขาตะแบกนะฮะให้สังเกตดู นะครับสังเกตดูบรรยากาศนะฮะคนเยอะมากๆนะครับ นี่คือพื้นที่ลานจอดรถนะฮะเป็นจุดแรกเลย นะที่เราเข้ามาเมื่อเช้า นะเมื่อเช้าเห็นบอกว่าโอ้โหรถ ที่จอดนี้ไม่พอนะฮะที่จอดไม่พอต้องจอดข้างถนนไฮเวย์นะฮะค่อนข้างที่จะ คนเยอะ ไปทางไหนฮะระวังรถระวังรถด้วย ไปทางไหน อ่ะไป
เขาบอกว่า มาวัดเขาตะแบกถือว่า ท่านเป็นคนมีบุญญาธิการกว่าจะมาถึงนี่นะครับได้บุญกลับบ้านกันทุกคน และก็มาขอลาภขอพรด้วยการเป็นเจ้าภาพในการหล่อทองหลวงพ่อพุทธโส
ตอนนี้นะฮะเรามาเข้าสู่บริเวณและตอนนี้อยู่บนสะพานนะฮะอยู่บนสะพานนะที่จะขึ้นไปที่สะพาน ที่เป็นกระจกนะอยู่ด้านบนนะท่านสังเกตเห็นจะอยู่ข้างหลังนะทุกคนจะเห็นว่าอยู่ข้างหลังตอนนี้เนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยวกำลังเดินหลั่งไหลกันเข้าไปนะฮะซึ่ง คิดว่าคนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะในช่วงเวลานี้นะคนน้อยเลยเดี๋ยวพวกเรา จะขึ้นไปข้างบนกันนะว่า สะพานที่เป็นสะพานกระจกที่เชื่อมระหว่างเขาฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะฮะ ว่าบรรยากาศหรือว่านะ พื้นที่จะเป็นยังไงนะฮะขึ้นไปแล้วจะได้รับความ โอ้วิวด้านนอกสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะมองไปเห็น แม่น้ำด้วยนะฮะ น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหรืออะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเดินเข้าไป ตอนนี้กำลังเดินไปที่เขานะฮะซึ่ง เขาสูงมากนะเขาสูงมากจริงๆนะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะรู้สึกคลึกครื้นคึกคักนะฮะคึกคักมาก นะนี่คือทางขึ้นโอ้ ชันมาก ชันมากๆนะชันชันชัน โอ้โหเนี่ยดูก่อน นะ
ไปไหน
คือตอนนี้เนี่ยกำลังหาทางที่ จะขึ้นโอ้ยตั๋วหมดแล้วเหรอ
ขึ้นไปก็เสียเวลา
ฮะ
ทางไหนทางนี้ทางโน้น
เขาบอกว่าตั๋วหมดเขาไม่ให้ขึ้น เหรอ ยังไงอะ ฮะ มาแต่เช้าเลย เอายังไงอะ เดี๋ยว มา เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยปะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ เมื่อกี้นะฮะเห็นมีพี่ท่านหนึ่งเขาแจ้งว่าตั๋วหมดนะฮะไม่ขึ้นเพราะตอนนี้เรามาตอน ตอน 4 โมงนะฮะยังไม่ได้ขึ้นเลย ตอนนี้เพิ่งอยู่ที่ ตีนเขา เดี๋ยวลองไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวลองขึ้นไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยนะฮะเดี๋ยวขึ้นทางนี้ มีทางขึ้นอยู่2ทางนะฮะ เดี๋ยวให้ดู ไปทางนี้ก็ได้เป็นทางเรียบนะฮะส่วนคนที่แข็งแรง เราต้องขึ้นชันระดับนี้เลยนะฮะชันมาก โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห แล้วก็ขั้นบันได ค่อนข้างกว้างมากนะฮะ
อันนี้คืออันนี้
นะครับ100 บาทนะก็ให้ มีการเปิดให้เข้านะครับมีจำนวนจำกัดนะครับคนในการประกอบเข้าพิธีในการเททองนะครับ100 บาทเท่านั้นนะครับ100 บาทในเวลาจาก
รอบหน้ามาใหม่ได้ไหม
มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ถ้าเกิดเรามาถึงจุดตรงนี้จะมีที่ในการที่จะสักการะนะฮะ นะสามารถมาขอพรได้นะองค์พระที่อยู่ บริเวณ ทักทายนิดนึงนะฮะขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ได้สู่ ปลายยอดที่เรียบร้อยนะฮะ บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะมี คน นั่งพักเหนื่อยนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปแล้วนะครับหลังจากที่ เดินมา น่าจะประมาณครึ่งกิโลมั้งฮะ เดี๋ยวต่อไปก็นะผ่านนรกก็ต้องไปสวรรค์ต่อ นะ เดี๋ยวก็ชนเราร่วงด้วย นะที่ขึ้นมาทางตรงทางนี้เลย ส่วนเรามาอีกฝั่งหนึ่ง เดินขึ้นเลยดีกว่านะฮะใกล้จุดหมายแล้ว นะฮะ
เราก็ต้องลงไปอีกฝั่งนึงนะพี่ติม
ขึ้น
ต้องลงไปข้างล่าง
เขาบอกว่าให้ถอดรองเท้าด้วยนะ เดี๋ยว นะผู้คนก็จะเข้ามาสักการะนะบูชา เดี๋ยวดูบริเวณก่อน
เก็บไปจนเบิดเว้น น้ำขวดได้
โอ้โห หน้าพื้นที่สวยมากนะฮะเวลาเราขึ้นมา ข้างบนเสร็จโอ้โหมองไปนี่ขาสั่น โอ้ มองเห็นวิวนะฮะมีหมอกไรๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเข้ามาสู่ช่วงขั้นสุดท้ายแล้วนะฮะก่อนที่เราจะ ไปดูสะพานกระจกนะฮะด้านล่างนะครับตอนนี้ก็ลงไปอีก step หนึ่งนะฮะ ลงไปอีกสักประมาณ 300-400 เมตรนะฮะแต่ว่าเป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงขาเดินลงก็น่าจะสบายหน่อย แต่ก็ไม่สบายนะขาสั่น นะเดินลงไปเรื่อยๆนะฮะ คือ พอขึ้นเขาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีที่เป็นพระที่อยู่ปลายยอดเขานะฮะแล้วก็ให้นะศาสนิกชนเนี่ยนะฮะได้ขอพร นะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะฮะจะไปที่สะพานกระจก นะต้องเดินลงอีกนะฮะเดินลงอีกไปอีกฟากหนึ่ง ไปอีกฟากหนึ่งนะฮะ ไปอีกฟากหนึ่งนะฮะ ก็ มีป้ายชัดเจนนะ โอ้คนรอเยอะมาก คนรอเยอะมากนะฮะ โอเค มาแล้วนะฮะตอนนี้ มาถึง บริเวณที่เป็นจุดเริ่มต้นของที่ ขึ้นสะพานกระจกแล้วนะฮะก็ มีที่ซื้อบัตรด้วยนะ หลังจากที่ต่อคิว สักประมาณ1ชั่วโมงนะฮะตอนนี้เนี่ยก็มาถึง นะ จุดที่ซื้อบัตรได้แล้วนะครับ นะคนค่อนข้างเยอะเลยนะตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะไม่แน่ใจว่า เขาจะให้ขึ้นจนหมดบัตรที่จำหน่ายหรือเปล่านะครับอันนี้ได้บัตรแล้วนะฮะ ได้บัตรไปที่เรียบร้อยนะครับ คือค่าบัตรค่าผ่าน ค่าบัตรขึ้นสะพานกระจกเนี่ยท่านละ40 บาทถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยขึ้นฟรี นะก็ยังมีคิวอยู่นะฮะ